หวานมะม่วงดองฝรั่งดองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้ตุ๊กเมื่อวานไปบ้านเพื่อนมานะคะ แล้วตุ๊กก็ได้แอปเปิลมา ลูกใหญ่มาก แอปเปิลจากสวนบ้านเพื่อนนะคะ ตุ๊กก็เลยจะมาทำแอปเปิลดองนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรจาก YouTube อีกแล้ว แต่มันไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เพราะว่าแอปเปิลมันมีจุดดำๆ ตุ๊กก็จะ ผสมกับแอปเปิลที่ตุ๊กซื้อมาด้วยนะคะ นี่ผสมกันไปนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอ ลูกใหญ่ไหม เดี๋ยวไปทำกันค่ะ อันดับแรกก็ล้างก่อนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จุ่มน้ำหน่อย ใส่อย่างนี้มันก็ไม่ดำ ไม่ดำนะคะ แช่น้ำเกลือไว้แล้ว นี่ก็เป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำต้มที่เราต้มไว้นะคะ เอามาพักใส่น้ำเย็นนะคะ ให้มันเย็นไวๆ เดี๋ยวไปจัดใส่โหลเลยค่ะ ตุ๊กก็จะดองใส่โหลนี้นะคะ โหลกระเทียมดอง มีกลิ่นกระเทียมดองอยู่เลยไหนนะคะ จัดระเบียบใหม่ละ โอ้ ขึ้นมา ลองปิดฝาก่อนว่ามันจะกดได้ไหม โอเค เป๊ะเวอร์ เปิดกระปุกแล้วนะคะ ชิมก่อน ยังไม่ได้ทำพริกเกลือเลยนะเนี่ย ชิมแอปเปิ้ลดองค่ะ ว่ามันจะเป็นรสชาติจะได้เนาะ ดมกลิ่นก่อน อันดับแรก ดมกลิ่น เราต้องดมกลิ่น อืม อร่อย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานอร่อย เหมือนผลไม้ดอง อืม พริกเกลือนะคะ อืม อร่อย ได้ความฝรั่งดองอยู่นะคะ ฝรั่งดอง มะม่วงดอง อืม เนื้อแอป มาดูเนื้อแอปเปิลนะคะ เนื้อแอป เนื้อไม่เละนะคะ เนื้อในนะคะ เนื้อไม่เละนะคะ อร่อยอ่ะ เหมือนมะม่วงดองฝรั่งดองเลยค่ะ กินแอปเปิลดองโชว์ อืม สูตรนี้อร่อยค่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเหมือนองุ่นดองนะคะ อืม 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 เนื้อเขาสวยนะ อืม หวานหวานจัง อย่าลืมไปดองกินกันนะคะ